สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ตามสัญญาอีกแล้วเราจะไปหาเก็บผลไม้กัน ซึ่งผลไม้นี้อยู่ไม่ไกลจากแถวบ้านบีนะคะนี่คือซอยบ้านบีนะ และเดี๋ยวเดินไปประมาณ500 เมตรนะคะทุกคนก็จะถึงแล้วและบีจะให้ดูนะว่าวันนี้จะพาไปเก็บอะไรนะคะ อากาศที่เยอรมันช่วงนี้ก็อยู่ประมาณ 25 ถึง 30 องศานะคะ อากาศกำลังดีเลยค่ะทุกคนแต่ว่าคนเยอรมันบ่นมากบ่นว่ามันร้อน แต่สำหรับเราแบบว่าชิลๆมากสบายๆไม่ร้อนค่ะกำลังดี ไร่มันฝรั่งแถวนี้เก็บไปหมดแล้วนะคะช่วงนี้ก็คือเขาปล่อยให้ หญ้าขึ้นธรรมชาติปลูกธรรมดานะคะให้มันรกๆขึ้นธรรมดา แดดดีมากเลยค่ะเยอรมันวันนี้ ตอนนี้เป็นเวลา 17 นาฬิกานะคะก็จะเงียบๆหน่อยเนาะ ผู้คนขับรถกลับบ้านกันหมดแล้วนะคะ ถึงแล้วนะคะทุกคนวันนี้เรามาจะเก็บต้นลูก พลัมกันค่ะ เต็มต้นเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวมาเริ่มเก็บกันเลยดีกว่านะคะ ดูสิคะแป๊บเดียว เดี๋ยวบีเข้าไปเก็บข้างหลังต่อดีกว่า สุกเยอะมากเลยค่ะทุกคน ดูสิคะแป๊บเดียวก็ได้ค่อนกระป๋องแล้วว่า เดี๋ยวไปเก็บอีก ฝั่งหนึ่งตรงนู้นเนี่ยค่ะ เดี๋ยวพี่ <laughs> เดี๋ยวดูอีกค่ะมีตั้งกล้องใหม่ก่อน ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะคะ พุ่มเนี้ยใหญ่มากเลยค่ะทุกคนนะมันย้อนแสง เดี๋ยวบีจะพยายามเก็บพุ่มนี้นะคะ ดูค่ะตรงนี้ก็เยอะค่ะดูสิ เต็มไปหมดเลยค่ะ ดูสิ แค่มันสูงเฉยๆนะมันเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน
ประโยชน์ของลูกพลัมนะคะ ก็ช่วยชะลอความแก่ มีน้ำตาลต่ำ บำรุงสายตา บำรุงหัวใจ มีธาตุเหล็กบำรุงเลือด และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ คนเยอรมันก็จะนิยมเอาไปทำเค้กนะคะ หรือว่าเอาไปทำแยมกินกับขนมปังตอนเช้าค่ะทุกคน
เยอะ แต่ว่าจะตกคูดาวอยู่แล้วค่ะ ดูสิ ทุกคน ดูสิคะ เยอะมากเลยนะ เนี่ยตรงหัวบีเนี่ยนะ ก็มีอีกเนี่ยนี่ เยอะมากเลยค่ะ ดูสิคะแป๊บเดียว เต็มกระแปงแล้ว งั้นพอก่อนแค่นี้ก่อนนะคะวันนี้ แค่นี้บีก็กินคนเดียวไม่หมดแล้วอะเพราะส่วนใหญ่คือบีกินลูกสาว ไม่ค่อยชอบแต่ไม่รู้ว่าลูกชายจะชอบหรือเปล่านะคะ เยอะมากเลยค่ะ ทุกคนคะแล้วมันไม่ได้มีแค่ต้นเดียว ต้นข้างหลังบีนี่นะ มา เดินมาอีกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะทุกคน เต็มต้นเหมือนกันเลย นี่ค่ะทุกคน เต็มต้นเหมือนกันเลยนะคะ ดูสิคะ มันย้อนแสงไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะแต่เต็มต้นไปหมดเลยนะคะ แล้วต้นที่เราเก็บเมื่อกี้ อยู่แค่ตรงนี้เองนะคะ สองต้นสุกเต็มต้นเลยค่ะ ไปค่ะวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนแค่นี้ก็กินไม่หมดแล้ว ฝั่งตรงข้ามปีนี้ปลูกข้าวโพดนะคะ ปีนี้ปลูกข้าวโพดเยอะมากเลยค่ะ ด้านนู้นก็เป็นข้าวโพดนะคะ โอ้ย มันเยอะแท้ อยากจะเก็บขึ้นไปให้ถึงข้างบนแต่ว่ากินไม่หมดนะคะ โอเคค่ะทุกคนกลับบ้านกันตอนนี้ได้เต็มกระปุกแล้ว พอแล้วยังเหลือเต็มต้นเลยไว้วันหลังค่อยมาเก็บกินใหม่นะคะ ของฟรีเยอรมันมีตลอดนะคะ
ช่วงนี้แอปเปิลที่เยอรมันก็เริ่มใกล้จะสุกแล้วนะคะทุกคน มีหลายต้นเลยค่ะ แล้วก็ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็คงน่าจะเก็บได้แล้วนะคะ
คนคะผ่านต้นแอปเปิลมามันอดใจไม่ได้จริงๆ เก็บแอปเปิลเพิ่มอีก2ลูก แล้วมาเจอต้นนี้ค่ะทุกคน มันใหญ่มาก ดูสิคะ ใหญ่มากเลยเนี่ย3ลูกเลย บีว่าบีจะลองเก็บไปสักลูกหนึ่งว่ามันสุกแล้วยังไม่รู้นะ อุ๊ยหล่น ลองเก็บไปชิมก่อนนะคะ ว่ามันสุกหรือยัง ถ้าสุกเราค่อยมาเก็บเพิ่มนะ นี่อยู่ตรงข้ามบ้านเลยนะคะ ไอ้บ้านอยู่ตรงข้างหลังนู้นนะคะ ของฟรีมีทั่วไปค่ะทุกคน